มันไม่ได้เกี่ยวกับแฟนอัวเลยมา
ตราบใดที่ลือยังไม่เลิกกับลูกชายอัวอัวไม่มีหวังให้มันแต่งเงินกงสีเล็ดขาด
งั้นตั้งแต่นี้ไป อัวจะออกไปใช้ชีวิตของตัวเอง
ไม่คิดมากนะคะกัน
ไม่คิดไม่ได้หรอกฟ้า ผมหาเงินเข้ากงสีอยู่คนเดียว
แล้วอัวจะคอยดู ว่าร้านลือจะเจ๊ง หรือรอด
เจว่าไม่รอด
<laughs>
ไม่ไรอัวไม่อนุญาต
เกินไปหรือเปล่าไอ้กัน จะมาเบิกเงินไปแสนขนาดนั้นไปใช้ส่วนตัว หรือไม่มีสิทธิ์
ทำไมอัวจะไม่มีสิทธิ์เจ้ ในเมื่อเงินทั้งหมดที่อยู่ในนั้นแทบจะเป็นอัวที่หามาเอง
อ๋อนี่แฟนหรือคงจะเป็นคงบอกให้ลือมาเบิกเงินละสินะ
มันไม่ได้เกี่ยวกับแฟนอัวเลยมาที่อัวมาเบิกเงินเพราะอัวจะเอาไปสร้างร้านของตัวเอง
หรือจะมาสร้างโรงสร้างร้านอะไรอาการ ธุรกิจที่บ้านเราเนี่ยทำให้มันดีก่อนไหม
แล้วไม่ใช่อัวหรอกนะ ที่ดูแลมาจนได้ดีขนาดนี้ แต่พออัวจะเบิกเงินกลับมาบอกว่าอัวไม่มีสิทธิ์
พูดไม่รู้เรื่องเหมือนกัน ม้าเขาบอกว่าไม่ให้ก็คือไม่ให้
กัน ฟ้าว่าเราค่อยกลับมาคุยใหม่ก็ได้
โอ๊ยอัวไม่คุยอะไรทั้งนั้นแหละ ตราบใดที่ลือยังไม่เลิกกับลูกชายอัว อัวไม่มีหวังให้มันแต่งเงินกงสีเล็ดขาด
ก็ได้ งั้นตั้งแต่นี้ไป อัวจะไม่หาเงินเข้าบ้านอีก อัวจะออกไปใช้ชีวิตของตัวเอง
เฮียว่าลือหลงผู้หญิงมากกว่า
เอออวกลีนั่นก็ไปเลย
ไม่คิดมากนะคะกัน
ไม่คิดไม่ได้หรอกฟ้า รู้ไหม ว่าที่ผ่านมา ผมหาเงินเข้ากงสีอยู่คนเดียว เห็นไหมมะ อัวบอกมาแล้วว่าแผนการตลาดของอัวจะช่วยเรามีรายได้เพิ่มขึ้น
อัวขอบใจลือมากเลยนะอากาง ที่ช่วยกู้วิกฤตของที่บ้านเรากลับมาได้ นี่ตั้งแต่เตี่ยลือเสียไปเนี่ย บ้านเราก็เกือบจะล้มแล้ว
อัวต้องทุ่มสุดตัวอยู่แล้วมะ เพื่อครอบครัวเรา
นี่นี่นี่
อื
นี่ลืมเอากลับมาอีกแล้วเหรออนง ทำไมไม่รู้จักช่วยน้องมันหาเงินเข้ากงสีบ้าง เอาแต่ใช้เงินอย่างเดียวเลย
โหมา อัวเพิ่งมาถึงมาจะบ่นอะไรนักหนาเนี่ย มาไม่ใช้เจ้ฝนอีมั่งอะ
เจ๊ก็ดูแลม้าอยู่นี่ไง
ดูแลเหรอ อัวยังเห็นเจ้ใช้ม้าตักข้าวให้กินอยู่เลย
เฮีย อัวเห็นนะ ที่เฮียแอบเนียนเบิกเงินในกงสีไปใช้เนี่ย เอาไปใช้แล้วก็หาเข้ามาบ้าง
เออโอ๊ย จะมาคุยอะไรตอนนี้วะ โอ๊ย อาบน้ำดีกว่า
โอ๊ย ปวดท้องจี๊ดพอดีเลย เข้างานดีกว่า
ถ้าสองคงนี้พึ่งไล่อย่างดื้อก็คงจะลี นี่ไม่เอาไหนสักคง ดีแต่ใช้เงินอย่างเดียว
ผมพยายามหาเงินเข้าบ้านให้ได้มากที่สุด แต่สุดท้าย ผมไม่มีสิทธิ์ใช้
มันเป็นเงินที่ฉันสะสมเอาไว้ คุณเอาเงินนี้เปิดร้านด้วยกันนะคะ
ฟ้า ฟ้ามีเงินเก็บเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ฉันสะสมมานานแล้ว ก่อนที่จะมาเจอคุณอีกค่ะ
ฟ้าเก็บไว้เถอะ ผมไม่อยากรบกวน
คุณบอกว่า คุณอยากจะสร้างอนาคตกับฉันไม่ใช่เหรอคะ หลังจากเนี้ย มันเป็นหน้าที่ของคุณแล้วนะคะ ใช้เงินนี้ สร้างอนาคตไปด้วยกันนะคะ
ขอบคุณนะฟ้า
เห็นไหมล่ะเพิ่งเริ่มต้นได้ไม่นานร้านเราก็ไปได้ดีแล้ว
เป็นเพราะฝีมือการทำอาหารของฟ้าแหละที่ทำให้ร้านเราขายดี
เป็นเพราะการบริหารของกันต่างหากฟ้าบอกแล้วว่ากันอะทำได้
อาการเอ้ย นี่แกหลงผู้หญิงจนยอมลดตัวมาเป็นพ่อค้ากระจอกกระจอกเลยเหรอวะ สิ้นคิดจริงๆ
อยู่บ้านทำงานดีๆไม่ชอบ จากคุณกันกลายมาเป็นไอ้กันซะงั้น
ก่อนที่จะมาสอดรู้ชีวิตคนอื่น เอาตัวเองให้รอดก่อนไหม ทั้งเฮียทั้งเจ้เลย
นี่ อาการ หรือพูดจาอะไรให้มันดีๆหน่อยนะ ทำมาเป็นห่างเหินแบบเนี้ย นี่เฮียนี่เจ้ใช้คำพูดที่มันคิดบ้างสิวะ
ไอ้กันมันคงกู่ไม่กลับแล้วแหละ มันคงโดนราหูบังตา ถึงได้ยอมทิ้งครอบครัว
อัวไม่ได้ทิ้ง ครอบครัวต่างหากที่ทิ้งอัว
จะมาอะไรอาวรณ์ตอนนี้มันก็ไม่ทันแล้ว ก็แกเลือกผู้หญิงเองนี่
แล้วอัวจะคอยดู ว่าร้านหรือจะเจ๊ง หรือรอด
เจว่าไม่รอด
<laughs> ไปเจ้ กลับบ้านกันดีกว่า
โอ้ มีแต่เงินออกทั้งนั้นเลย อ่ะ ลือสองคงมาพอดีเลย ทำไมในบัญชีมันมีแต่เงินออกไม่มีเงินเข้าเลย นี่ลือสองคงเอาแต่ใช้เงินทำไมไม่รู้จักหาเงินเก็บเข้ามาบ้าง
โหม้าม้าจะมาโทษพวกเราไม่ได้หรอกนะกิจการบ้านเรามันไม่ดีเองอะ
ใช่ใช่ก็กิจการมันสะดุดก็เลยมีแต่รายจ่ายไม่มีรายรับเข้ามา
แล้วพวกลือสองคงเนี่ยไม่คิดที่จะทำอะไรเลยเหรอนอกจากนั่งนั่งนองนองแล้วก็ไปกินไปเที่ยวกันเนี่ย ไหนตอนที่อากังอีไม่อยู่เนี่ย พวกลือรับปากอ้วเป็นดิบเป็นดี ว่าจะหาเงินแต่นี่อะไร เอาแต่ทะลุเงินไปวางๆ
เออ เดี๋ยวฉันไปซื้อข้าวให้ม้าดีกว่า
เจ๊เจ๊ มา มาพูดอะไรเนี่ยฉันปวดหัวหมดแล้วโอ้ยไปกินยาดีกว่า
หมายอะไรเรื่องสักคง
ฟ้าคิดไม่ผิดจริงๆอะที่ให้คนเก่งๆอย่างกันมาบริหารร้าน แค่ปีเดียวกันก็หาเงินได้ครึ่งล้านแล้วอะ
เพราะผมมีผู้ช่วยที่เก่งไม่แพ้กันคอยอยู่ข้างๆไง ขอบคุณนะฟ้าที่ไม่ทิ้งกัน
ฟ้าไม่ทิ้งคนที่ยอมทิ้งทุกอย่างเพื่อมาอยู่กับฟ้าหรอกค่ะ
เป้าหมายปีหน้า เรามาเก็บเงินล้านกัน
กันทำได้อยู่แล้ว
อาการ ลือเป็นไงบ้าง พวกเราไม่ได้เจอหน้ากันนานเลยนะ
นี่เฮียเหรอเนี่ย สภาพดูไม่ได้เลยนะ
ก็ ตอนนี้เงินกงสีที่บ้านเราหมดแล้วอะ แถมยังติดลบอีกต่างหาก
เกิดอะไรขึ้น
<sighs> นี่ชีวิตว่า เดินมาถึงจุดนี้ได้ยังไงเนี่ย จากที่เคยกินของเลเลทุกวัน กลายต้องมากินมาม่า อากัง เลือกเลือกกลับมาหามาแล้วเหรอลูก เลือก เลือกกลับมาช่วยครอบครัวเราหน่อยนะตอนนี้ธุรกิจครอบครัวเราเนี่ยมันจะพังไปหมดแล้ว
มันเกิดอะไรขึ้น พวกลือดูแลม้ากันยังไง อั๊วไม่อยู่บ้านแค่ปีเดียว ทำไมสภาพบ้านมันแย่ขนาดนี้ ดูแลกิจการกันยังไงฮะ ให้กิจการที่สร้างมาตั้งแต่รุ่นเหล่ากง จนรุ่นป้า มันพังลงมาไม่เป็นท่าแบบนี้
ก็ไอ้นนท์น่ะสิ มันเอาเงินกงสีไปใช้ส่วนตัวฉันหมดเลยอ่ะ
นี่เจ๊ เจ๊จะมาโทษฉันแบบนี้ไม่ได้นะ เจ๊เองก็ใช้เงินตามใจเหมือนกัน เงินกงสีที่มันหมดไปครึ่งนึงอ่ะ มันก็ฝีมือเจ๊ทั้งนั้น
โอ้ยไม่ต้องทะเลาะกันเลยเพราะพวกรู้สองคงนั่งแหละ ว่าไม่น่าไว้ใจให้พวกรู้มาบริหารกิจการของที่บ้านเลยพังไม่เป็นท่าเลย
<sighs>
อาการ ร้านขายข้าวแกงแกกิจการดีนี่ แกเอาเงินมาบริหารกิจการบ้านเราบ้างนะ
สภาพแบบนั้น มันรอวันเจ๊งอย่างเดียวแล้วเจ๊ ทำใจซะ
อาการ หรือกลับมาช่วยบ้านแล้วนะ ตอนนี้บ้านเราลำบากแล้วจริงๆอะ
ได้อัวจะช่วย ช่วยรับแค่ม้าไปอยู่ด้วยเท่านั้น อัวจะรับม้าไปอยู่ด้วย แต่ต่อจากนี้ไป ม้าไม่มีสิทธิ์มาตัดสินใจอะไรแทนอัวอีก และม้าห้ามมีปัญหากับอัวและเมีย ถ้าม้ารับได้ ม้าก็ไปอยู่ด้วยได้ แต่ถ้าม้ารับไม่ได้ ก็อยู่กับลูกรักของม้าสองคนนี้ไปแล้วกัน
ม้า อัวขอตังค์ม้าใช้หน่อยสิ ตอนนี้เราสองคนลำบากมากเลยนะม้า
ม้าอยู่กับกัน กันมันให้เงินม้าใช้เท่าไหร่อ่ะ เอามาให้พวกเรานะม้า
ว่าจะเอาเงินที่ไหนมาให้พวกลือ แค่ทุกวันนี้มีข้าวกินมีที่ซุกหัวนองนี่มันก็บุงหัวของอ้วแล้ว
จนป่านนี้แล้วก็ยังคิดไม่ได้กันอีก
กัน พวกเราก็เป็นพี่น้องแกเหมือนกันนะเว้ย
ก็เพราะพี่น้องอย่างพวกลือไม่ใช่เลยไง ที่ทำให้ม้าต้องมาอยู่ในสภาพนี้ ตอนว่าหาเงินให้ใช้ ก็ใช้เงินกันอย่างสุขสบาย พอมาตอนนี้ต้องหาเงินเอง มันลำบากขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้าไร้ความสามารถกันขนาดนี้ ไปนอนขอทานนู่นไป อายหมามัน
อาการ ที่ผ่านมา มาขอโทษนะลูกนะ แล้วก็ขอโทษอาฟ้าด้วยนะ
ตอนนี้ทุกอย่างมันเริ่มต้นใหม่แล้วมา แต่ต่อจากนี้ไป อัวจะไม่ให้เรื่องแบบนี้ต้องเกิดขึ้นอีก
คนที่ไม่รู้คุณค่าเงินอาจทำลายมันโดยไม่รู้ตัว แต่คนที่รู้คุณค่าเงิน ย่อมรู้วิธีสร้างใหม่ได้เสมอ แม้จะเริ่มต้นจากศูนย์อีกครั้งก็ตาม
นี่ ในบัญชีนี่ทำไมมีแต่เงินออกไม่เห็นมีเงินเข้าบ้างเลย
อ่ะอ่า หรือสองคนหรือมาพอด
อ่ามาพอดีอ่าลือสอีงคงมาพอดีเลย ไหนตองที่อาการอีไม่อยู่เนี่ยพวกลือรับปาก อัวอัวอัว เอาตรงไหนไหนตอนที่อาการไม่อยู่ได้เลยไหม
ทำไมอัวจะไม่มีสิทธิ์เจ้ ในเมื่อเงินทั้งหมดที่อยู่ในนั้นแทบจะเป็นอัวที่หามาเอง
ฮอ นี่แฟงหรือคงเป็นบอกให้เป็นคงลืมคง
เพราะผมมีผู้ช่วยที่เก่งไม่แพ้กันคอยอยู่ข้างๆไง ขอบคุณนะฟ้าที่ไม่ทิ้งกัน
ฟ้าไม่ทิ้งคนที่ยอมทิ้งทุกอย่างเพื่อมาอยู่กับฟ้าหรอกค่ะ
เอาใหม่สะดุด ห้า